คำนางมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะ Xpander Special Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้นะคะนางก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะว่ารถนะคะรุ่นนี้นะคะมีอะไรเพิ่มเข้ามาแตกต่างกันจากรุ่นเดิมอย่างไรบ้างนะคะ มาดูที่ตัวล้อเลยนะคะ เป็นขนาด ล้ออัลลอย สิบหก นิ้วนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นขนาด สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะ กระจกมองข้างสีดำปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ค่ะ รุ่นนี้ก็ติดกันรอย Kevlar มาเลยนะคะ Xpander ไปเลยจ้า ค่ะ ก็มาดูด้านด้านข้างๆอีกทีนึงนะคะ ก็โฉมก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ดูสวยงามค่ะ ก็ออกแนวสปอร์ตหน่อยนะคะ เป็นสีดำนะคะ รุ่นนี้ทำมาสามสีนะคะ มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีดำนะคะ ถ้าเป็นสีขาวเพิ่มพิเศษนะคะ อีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนด้านในนะคะ ภายในตกแต่งวัสดุสีเงินนะคะ และแบบ piano black ด้วยค่ะ ให้ความหรูหราสวยงามนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็จะมีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็หัวเกียร์ แล้วก็เบรกมือนะคะ จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบล็อกความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ เช่นเคยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมนะคะ วิทยุวางสายรับสายโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตกแต่งด้วย piano black ด้วยค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ จอนะคะ จอใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ เป็นจอระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ รองรับระบบบลูทูธนะคะ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะคะ แล้วก็ตัวเบรกมือก็หุ้มหนังเช่นกันค่ะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ และวัสดุหนังสังเคราะห์สีดำค่ะ แล้วก็มีส่วนเพิ่มเติมพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เป็นตัวแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายค่ะ ค่ะ มาดูในส่วน ด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะ ก็จะตกแต่งเหมือนกันนะคะ เป็น วัสดุสีเงินนะคะ แล้วก็เป็น piano black เช่นกันค่ะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ สังเคราะห์นะคะ สีดำเหมือนกันค่ะ ก็ดูรอบๆนะคะ ส่วนด้านบนเพดานนะคะ ก็จะมีตัวช่องแอร์นะคะ ก็คุณลูกค้าสามารถปรับแอร์แล้วก็ทิศทางแอร์ได้ตามความต้องการเลยนะคะ เย็นทั่วถึงแน่นอนเลยค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ โอเคค่ะ มาดูในด้านหลังรถนะคะ ค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยจะเปิดดูนะคะ ข้างในก็มีที่ช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ก็ดูกว้างค่ะ เก็บของได้เยอะค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ ไมเวท ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วนะคะ ก็ระบบเชื้อเพลิงนะคะ ก็จะเป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ชนิดของน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นรองรับเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ นะคะ บรรจุถังน้ำมันนะคะ ได้สูงสุดที่ สี่สิบห้า ลิตรนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ค่ะ มาพูดในส่วนของระบบความปลอดภัยบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะคะ ระบบกระจายแรง ดันน้ำมันเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ระบบเสริมแรงเบรก มีระบบป้องกันการโจรกรรมและระบบสัญญาณกันขโมยด้วยนะคะ แล้วก็ระบบล็อกป้องกันการเปิดประตูหลังจากภายในด้วยนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ ด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องระบบช่วยใน ให้ความปลอดภัยนะคะ เราก็ต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆเลยนะคะ ในส่วนของ เด็กนะคะ ก็จะมี ชุดยึดเบาะเด็กนะคะ สองตำแหน่งนะคะ ก็จะมีให้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาสรุปนะคะว่าอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเฉพาะรุ่น Special Edition มีอะไรเพิ่มเข้ามานะคะ สัญลักษณ์นะคะ Xpander บนฝากระโปรงนะคะ กระจังด้านหน้าสีดำค่ะ ส่วนล้อนะคะ สิบหก นิ้วนะคะ จากสีเงินเป็นสีดำค่ะ จอระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะคะ แล้วก็กรอบรองที่จับประตูนะคะ Xpander ลายแคปล่าเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอในรุ่นของ Xpander Special Edition ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดคำนางมิตซูป้ายแดงก็ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ หรือว่าถ้าคุณลูกค้าต้องการติดต่อนะคะ สอบถามข้อมูลต่างๆในส่วนรุ่นต่างๆนะคะของ Mitsubishi นะคะ ก็สามารถ In box เข้ามาได้หลังไมค์นะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดคำว่าสวัสดีแล้วก็ลาก่อนค่ะ